มันคือภารกิจลับสุดยอด กรกฎาคม พันเก้าร้อยสี่สิบห้า เรือรบ U S S Indianapolis ได้รับภารกิจส่งระเบิดปรมาณูที่จะใช้ทิ้งใส่ญี่ปุ่น ไม่มีใครรู้ว่ามันกำลังบรรทุกอาวุธที่อันตรายที่สุดในโลก เรือรบทำภารกิจสำเร็จ ส่งระเบิดนิวเคลียร์ Little Boy ไปถึงฐานทัพ Tinian ได้เรียบร้อย แต่ขากลับเรือกำลังแล่นอยู่กลางทะเลห่างไกล ไม่มีใครคุ้มกัน และนั่นคือหายนะที่กำลังจะมา สามสิบ กรกฎาคม พันเก้าร้อยสี่สิบห้า เรือดำน้ำญี่ปุ่นยิงตอร์ปิโดถล่ม U S S Indianapolis จมลงภายใน สิบสอง นาที ลูกเรือกว่า เก้าร้อย นายกระโดดลงน้ำ ลูกเรือที่รอดตายต้องลอยคออยู่กลางทะเล ที่เลวร้ายที่สุดกองทัพเรือสหรัฐไม่รู้ว่าเรือจม วันที่ สอง สิงหาคม เครื่องบินลาดตระเวนพบผู้รอดชีวิตโดยบังเอิญ แต่สุดท้ายมีเพียง สามร้อยสิบเจ็ด คนที่รอดชีวิต แต่สิ่งที่ช็อกที่สุดคือกัปตันชาลส์แม็กเวย์ถูกตัดสินว่ามีความผิด เรื่องนี้ถูกปิดเงียบหลายปี จนกระทั่งปี สองพัน กัปตันแม็กเวย์ได้รับการล้างมลทิน และชื่อของ U S S Indianapolis กลายเป็นตำนานของความกล้าหาญ